สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Shining Beyond นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว RPG จัดทีมไปตะลุยด่านต่อสู้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ตัวเกมเนี่ยเปิด Open Beta บน store ต่างประเทศแล้วนะครับ เปิดในบางประเทศนะ ส่วน store ไทยเราเนี่ยก็มันเคยเปิดทดสอบมาก่อนนะครับ และมีภาษาไทยด้วย แต่ตอนนี้ไม่รู้ข่าวคราวหายไปไหนนะครับ ตอนแรกบอกจะเปิดแล้วก็นานมาแล้วยังไม่เปิดสักที ก็มาเล่น store นอกก่อนกันละกันนะครับ ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ตัวเกมเวอร์ชันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอ่ะกด Tap to play เข้าไปนะครับผมมา จัดไปครับผม ก็สำหรับตัวเกมนี้เนี่ยภาพค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็กราฟิกต่างๆ ก็โอเคมากๆนะ หลายๆคนน่าจะเคยลองมาบ้างแล้วนะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าเมนูหลักของตัวเกมนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของการปรับ setting ก็กดเข้ามาตรงรูปตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ เนี่ยฮะมันจะมีให้เราปรับในส่วนของกราฟิกอยู่นะครับรวมถึงเสียงอะไรต่างๆ ก็ปรับได้หมดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมปรับก่อนนะครับ อันนี้ก็คือกราฟิกนะครับ High เนี่ย Resolution นะครับปรับให้เป็น High หมดเลยนะครับ ตามนี้นะเสียงก็ปรับเอานะครับภาษานะครับมีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับผม ตามนั้น ลองปรับดูแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเค ทีนี้ในส่วนของการต่อสู้นะครับ ก็กดเข้ามาตรงนี้เลย Adventure นะครับ ตัวเกมจะมีระบบ Idle เข้ามาด้วยนะครับ คือมันจะมีการแบบว่าเก็บเลเวลให้อัตโนมัติด้วยนะครับผมเนี่ยอันนี้นะครับผมมันจะผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เก็บของเก็บอะไรไปนะครับ เราก็สามารถที่จะมาเคลมรับของตรงนี้ได้นะครับในกดเคลมได้นะ ตอนนี้มันเก็บอยู่นะครับเห็นไหมฮะเราก็จะได้มานะครับผมได้ EXP เท่านั้นเท่านี้นะครับอ่ะอันนี้ครับผมอ่ะอันนี้ก็เราไม่มีของเนาะนะครับ ตามนั้น นี่ครับผมเห็นไหมฮะ กดรับของได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็กดไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดจะกดใช้ก็เนี่ยใช้ 50 เพชรนะครับ ประมาณนั้นโอเค จัดไปฮะ ทีนี้กดเข้าไปที่ Adventure ครับผมมานี่ครับก็มาที่ด่านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีในส่วนของเนี่ยด่านพวกนี้นะครับ dungeon ให้เราลงไป มีทวง tower นะครับ มีWorld Raid ด้วยนะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ มันยังไม่มานะครับ อันนี้ก็จะเปิดตามระดับเลเวลนะครับอ่ะกด Quick Battle เข้าไปนะครับ ก็เราสามารถที่จะจัดทีมก่อนไปต่อสู้ได้นะครับ ผมมีระบบ Co-op ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้มันยังล็อกอยู่นะครับผมกดเข้ามาตรงนี้นะ สามารถที่จะแบบว่า เอาพวกนี้เนี่ยกดใช้ได้นะครับ เพิ่มแบบว่าเพิ่มพวก เนี่ย ATK เพิ่มแบบ Defense อะไรพวกนี้นะครับได้นะครับผมทำให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปครับใช้ Energy นะครับ3 Energy ด้วยกันนะจ๊ะ นี่ไปเลยครับ ดูบรรยากาศนะครับ ระบบการเล่นก็มันจะมีในส่วนของการ auto นะครับอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าเราจะแบบไม่ auto ก็ได้นะครับผมเนี่ยกดปิดไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะฮะก็เนี่ยมันใช้เราแบบว่า ผ่านไปในแต่ละด่านแต่ละด่านนะครับ เพื่อที่จะเป็นการสำรวจพื้นที่เนี่ยอย่างเงี้ยครับเวลาเจอก็เนี่ยต่อสู้แล้วนะครับ คือมันจะต่อสู้ auto อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ skill เนี่ยเราสามารถที่จะกดให้มัน auto skill ได้นะครับผมแล้วก็กด auto ให้มันเดินไปได้นะครับผมเห็นไหมฮะ skill เนี่ยเราก็จะกดใช้ได้เองนะครับ หรือว่าจะกด auto ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่นะ เนี่ยครับกดไปสำรวจได้นะครับผมอ่ะเนี่ยครับมาตรงที่ที่ใหม่นะครับผมอ่ะโอเค ไม่เจอ monster อันนี้เจอแล้ว monster นะครับ ก็จะวิ่งเข้าไปต่อสู้นะครับผมตามนี้เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าแบบเอ้ยตัวละครเราไม่ไหวจะสู้ไม่ได้แล้วต้องแบบว่าให้มันวิ่งมานะครับ มารวมตัวกันก่อนอะไรประมาณนี้ครับ กดค้างนะ กดค้างเนี่ยฮะให้มันมารวมตัวกันตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะมันก็จะวิ่งมาแล้วนะครับ ประมาณนั้นแค่นั้นเองนะครับ จริงๆตัวเกมมันจะสอนอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีอะไรแบบยุ่งยากนะครับผม นี่ครับอันนี้เจอบอสแล้ว มาครับผม มุมกล้องก็เนี่ยฮะปรับได้นะ นี่ปรับได้3มุมนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะปรับแบบไหนเนาะประมาณนั้นนะครับผม จัดไปฮะ นี่ บอสเหรอบอสสบายครับ ตอนนี้ก็ผ่านด่านมายังไม่เท่าไหร่นะครับ คือ monster ยังไม่ค่อยเก่งมากนะฮะ นี่ จัดไป เกมนี้ แบบระบบที่เด่นๆจริงๆอ่ะนะครับ ก็จะเป็นระบบกาชานั่นแหละนะครับ สะสมตัวละครหาตัวละครแบบดีๆ สวยๆ หล่อๆ น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นี่เรียบร้อยครับ ภาพเกมก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันภาพสวยน่าเล่นจริงๆนะฮะ โอเค เรียบร้อยนี่ เสร็จแล้วก็ได้เพชรมานะครับเนี่ยเก็บเพชรไว้ เอาไว้ไปเปิดกาชาอะไรประมาณนั้นนะครับผม กดเข้ามาดูที่แมปหน่อย นี่ฮะ ปึ๊บ นี่ครับ ในแมปก็มันจะมีตรงนี้ครับผมเวลาเราผ่านด่านไปเรื่อยเนาะก็เหมือนหลายๆเกมนั่นแหละนะครับเนี่ยเราก็จะได้ของพวกนี้มานะครับ กดรับไปเลยเห็นไหมฮะปึ๊บได้ทั้งเพชรได้ทั้งยาเลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวต่อไปก็เนี่ยจะได้เพชรอีกนะครับ ผ่านไปเรื่อยนะครับผม ตามระดับนะครับ เพชรก็ ถือว่าได้ง่ายนะ ไม่ได้ว่าได้ไม่ยากนะครับผมก็โอเคนะครับผมตามนั้นนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูด้านนอกกันนะครับ ตัวเกมก็จะมีตรงนี้ครับผมเนี่ยมีแบบว่า quest นะครับให้เราทำเรื่อยๆนะครับ เวลาเรากด play ไป มันก็จะพาเราไปยังจุดนั้นนะครับ ที่เราจะแบบว่าไปทำ quest นะครับ อันนี้เสร็จแล้วอ่ะกดรับไปนี่ครับผมมันจะมี quest ให้เราทำเรื่อยๆนะครับ ก็กดคุยๆตามนั้นนะฮะนี่อ่ะมันพามาดูระบบไอดอลนะครับ อันนี้คือมันยังไม่แนะนำนะครับผมแต่ว่าผมรู้อยู่แล้วไง นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันก็จะมีการแนะนำไปนะครับอัปเดตฮีโร่ได้นะครับผม ตามนั้นนี่กดดูตรงนี้ได้นะครับผม มีแนะนำหมดเห็นไหมฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้กดเคลมรับของรางวัลโอเค กดไปก่อนกดไปนะครับเรียบร้อยครับแล้วก็กดเคลม ปึ๊บนี่ได้มาแล้วเรียบร้อยครับผมเลเวล4แล้ว ก็จะมีระบบบางอันที่มันเปิดขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับผม เกมมันก็จะมีการแนะนำเรื่อยๆกดไปอันนี้แนะนำอีกแล้วนะครับผมกดเข้ามาดูตรงฮีโร่นะครับรู้สึกระบบใหม่จะมานะครับกดไป ปึ๊บนี่ อันนี้จะเป็นการแบบว่าอาศัยพวกอาวุธต่างๆนะครับอัปเกรดอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่ enhance นะครับผม จัดไปฮะนี่กดบวกเข้าไปใช้ไอ้เจ้าตรงนี้ครับเป็นวัตถุดิบนะครับที่เราได้เนี่ยเราได้จากการแบบว่าไปต่อสู้ตามด่านนั่นแหละนะครับมันจะมี drop มาจากพวก monster ต่างๆนะครับผม นี่ครับอัพไปฮะ ปึ๊บอาวุธเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับผมค่า ATK ต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ นี่ครับผมเห็นไหมฮะ ก็อัพไม่ยากนะครับ skill effect จัดไปเหมือนกันครับทำเหมือนกันเลยนะครับผมนี่ฮะ นี่แบบเดียวกันเดะนะครับสังเกตว่าในส่วนของอาวุธเนี่ยจะมีรูให้ใส่ด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะมีของให้ใส่ด้วยนะ อันนี้ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนั้นเคลมไปก่อนรับของไป นี่โอเค อันนี้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมกดออกมาก่อนนะครับทีนี้ก็กดเข้ามาดูตรงฮีโร่อีกทีหนึ่งนะครับ ฮีโร่เหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้นะครับผมในกดเข้ามา ในตัวฮีโร่นั้นๆนะครับอัปเกรดเลเวลเนี่ยนะฮะมันจะมีโปรโมทด้วยนะlevel up นะครับกดเข้ามาเนี่ยใช้ยาตรงนี้ครับผมในการอัพนะครับกดไปนี่ครับเห็นไหมฮะ เลเวลก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมกดเลยอัพเลเวลครับเรียบร้อยนี่ ประมาณนี้ครับผม นี่อันนี้คือเลเวล max แล้วนะครับผมอยู่ที่เลเวล10นะครับการโปรโมทก็จะต้องใช้ในส่วนของนี่ฮะ ชิ้นส่วนนะครับของตัวละครการ์ดอะไรพวกนี้นะครับผมเพื่อที่จะโปรโมทขึ้นไปเป็นระดับ SSR อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ดาวเพิ่มได้ด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการเปิดกาชากันนะครับมาจัดมาเลยครับผมนี่ตอนนี้ผมมีเพชรเยอะอยู่นะ มาครับมาตรง summon เลยนะฮะ ชึบนี่กาชาก็จะมีหลากหลายเหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้เป็นการแบบว่า summon หาพวก item หาอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครนะครับแล้วก็อันนี้ครับก็จะเป็นการแบบว่าเนี่ย summon Grand Hero นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยตัวเกมมันจะแจกมาให้อยู่แล้วนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับแล้วก็อันนี้ครับใช้แบบว่าคะแนนหัวใจอะไรประมาณนั้นนะไม่แน่ใจว่าส่งกับเพื่อนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูก่อนละกันนะครับดูซิว่าจะเครือหรือเปล่านะฮะจัดไปครับ ลุยเลยฮะ10เลย ปึ๊บ มาเวล นี่ขอ SSR สักตัวนะ ฮัลโหลฮัลโหลสาธุสาธุสาธุ วู้ มาแล้วเฮ้ยมีสีรุ้งผมว่า SSR ต้องมาแล้วล่ะ จัดไปนี่ครับสีรุ้งมาแล้วอู้หู โอเค very good นี่ SSR มาแล้วครับ1ตัวโอเคแค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วฮะ แจ่มมากครับผม วู้ฮู้นี่สาวสวย ลูน่าฮะ โอเคนี่เหมือนจะได้ตัวซ้ำหรือเปล่าอันนี้ เฮ้ยอันนี้สีม่วงครับผมอันนี้น่าจะเป็น SR นะฮะตัวซ้ำครับผมโอเค นอกนั้นก็จะเป็นแบบว่าสีปกติแล้วนะครับผมสีธรรมดาธรรมดา โอเคครับตัวละครก็จะแบบซ้ำๆหน่อย นะประมาณนี้โอเคกด skip เลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะได้ตามนี้ครับผม โอเค นี่ครับตัวซ้ำนะครับที่ได้มาเมื่อกี้นะโอเค confirm จัดไปฮะ เย่ เดี๋ยวเปิดใหม่อีกรอบนึงนะครับมีผมได้มาอีกอันนึงนะฮะกด skip ก่อนนะครับก็ทีนี้เนี่ยใช้เพชรในการเปิดมั่งนะครับ เอาไหนดีล่ะ ผมว่าผมเอาอันนี้มั่งนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้เปิดเมื่อกี้เปิดแกลนฮีโร่แล้วเนาะทีนี้เปิดอันนี้มั่งฮะ จัดไป 2,700 ครับผมเพชร ลุยนี่แน่ ค่อยเก็บสะสมเพชรใหม่นะครับมา สีรุ้งต้องมาสีรุ้งต้องมาเฮ้ยเหมือนจะมีหรือเปล่า เฮ้ยไม่มีว่ะเฮ้ยมี เฮ้ย มาแล้วครับลุง ขอสอง <laughs> เฮ้ยมีลุงแล้วก็ เฮ้ยมีม่วงเยอะอยู่นะเมื่อกี้เนี้ย ม่วง3เลยมั้ง นี่มาแล้ว SSR ครับผมนี่วู้ฮู้ เบเรตต้าครับผมแจ่มฮะ จัดไปทีนี้อันนี้ธรรมดาครับผมโอเค ข้ามไปข้ามไป อันนี้ก็ธรรมดาครับผมซ้ำอีกแล้วตัวนี้ ฮึบ เหมือนจะซ้ำอีกแล้วครับ สีม่วงใช่ไหมนี่ SR SR โอเค เนี่ยไม่ใช่ตัวซ้ำนะอันนี้ตัวใหม่ แล้วก็สีม่วงใหม่แล้วครับนี่ตัวใหม่อีกแล้ว SR ครับ อิซาเบล ฟึบนอกนั้นก็น่าจะเป็นแบบทั่วไปละนะครับผม ไม่มีสีม่วงละ น่าจะหมดแล้วนะ โอเค หมดละนะครับเอากด skip ข้ามไปนะครับได้ตัวซ้ำโคตรเยอะเลยว่ะ เนี่ยได้โบนัสมานะครับอันนี้ โอเคครับผมก็ตามนี้ครับ SSR มา1ตัวแล้วก็มี SR มา3ตัวเลยนะครับผมถือว่าไม่เกลือว่ะโอเคมากเลยฮะ จัดไปครับกด skip ข้ามไป โอเคเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือในส่วนของการเปิดกาชานั่นเองนะครับกลับมานะครับทีนี้เรามาดูตรงอันนี้หน่อยครับachievement นะครับผมก็จะมีให้เราแบบว่ารับของรางวัลนะครับกด claim all ทีเดียวเลยก็ได้นะครับผมนี่ เห็นไหม มีรับเพชรครับเพชรได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ เก็บสะสมไปเรื่อยครับผมอุ้ยนี่ วิวดูหน่อย ฟึบโอเค ไหนวะไม่เห็นเพชรเลย อ่ะกด skip ข้ามไป เหมือนจะเป็นระบบการสอนเฉยๆนะครับมันให้เราไปแบบ preview ดูประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ก็กดเคลมต่อนะครับรับไปเนี่ยแจกเยอะชิบหายเลย ช่วงแรกๆนะช่วงแรกๆหลังๆก็อาจจะยากนิดนึงนะครับผมแล้วก็มาดูตรงนี้ครับ quest เนี่ยฮะ กดเข้ามาดูครับผม มีอะไรนี่ไงอันนี้ได้เปล่าเรียบร้อย ดูซินี่เคลม ปึ๊บ โอเคอ้าวเลเวล5แล้วครับระบบใหม่เปิดครับผม โอเคฮะ claim all ไปเลย ปึ๊บเรียบร้อย โอ้โหของได้เพียบเลยว่ะ <laughs> โคตรเยอะอ่ะกดไปนี่ฮะ อันนี้คืออะไร ปิ้งโอ้ยได้เพชรมาอีก50โอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่ตัวฮีโร่อีกรอบหนึ่งนะครับกดเข้ามาแล้วก็ทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของฮีโร่กันนะครับก็สมมติฮีโร่ตัวนี้นะครับตัวที่ได้มาใหม่ SSR นะครับแล้วก็อัพเลเวลเหมือนเดิมเนาะนะครับผมกด max เลยแล้วกันนะครับโอเค นี่ครับอัพไป ปึ๊บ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  level up แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทีนี้มันจะมีให้เราดูตรง skill นะครับแล้วก็ดูใส่อาวุธนะครับอาวุธที่มีเนี่ยเราสามารถกด auto equip ได้เลยนี่ครับกด auto ไปเลยครับมันก็จะใส่ให้เรียบร้อยครับผมเห็นไหมฮะว่าความสามารถของฮีโร่ตัวนั้นๆก็จะเพิ่มขึ้นนะครับนี่ auto equip ได้นะครับ คือในส่วนของอาวุธต่างๆเนี่ยมันจะ fix มาให้อยู่แล้วว่าฮีโร่ตัวนี้สามารถใส่ได้นะครับมันจะเป็นแค่บางตัวเท่านั้นนะครับผมเนี่ยอันนี้คือของเขานะครับเขาใส่ได้สำหรับคนนี้นะฮะ อ่ะจัดไปฮะใส่ได้หมดเลยปึ๊บนี่โอ้ความสามารถเพิ่มขึ้นยับยับนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับใส่ไปเถอะนะครับผม เพราะว่ามันเป็น item ของเขาอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะใส่ไปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของการใส่พวก item ต่างๆนะครับ มีระบบ Awake ด้วยนะแล้วก็อันนี้ครับ Job อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวมันจะปลดล็อกอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวตัวเกมมันจะสอนนะครับผมคงไม่ได้เล่นไปถึงขนาดนั้นนะฮะ ในส่วนวันนี้นะวันอื่นก็ยังไม่แน่นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ อ่ะต่อมาเรามาดูตรงทีมนะครับผมในส่วนของทีมก็เราสามารถจัดทีมได้นะครับสลับสับเปลี่ยนตัวละครลงได้เลยนะครับเนี่ยกดสลับได้หมดนะครับเราจะเอาลงตัวไหนยังไงบ้างนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนแผนได้นะครับผมเนี่ยแผนการยืนนะครับจะเอายืนแบบไหนยังไงนะครับผมก็ปรับได้เลยนะครับตามนั้นนะ แล้วก็ item นะครับสามารถที่จะเอามาลงใส่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะแบบว่าให้มันแบบเอาไว้กินตอนต่อสู้ประมาณนี้นะครับก็ฮีโร่เนี่ยเราสามารถที่จะกด auto select ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวเกมมันจะทำการเลือกฮีโร่ที่คิดว่าโอเคที่สุดลงมาให้เรานะครับเนี่ยกด auto เห็นไหมฮะมันก็จะเอาลงมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็กด confirm ต่อนะอย่าลืม confirm ด้วยนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับเหมือนฮีโร่อีกตัวหนึ่งผมยังไม่ได้อัพเลยว่ะตัวไหนวะ เลเวล1เดี๋ยวก่อน มันยังเลเวล1อยู่เลยอะกดเข้ามาดูทีมก่อน ตัวนี้ มันถือค้อนใช่ป่ะเดี๋ยวก่อนนะ กดเข้ามาดูก่อน ตัวไหนวะโอ้สะเบือเริงหึ่มมากครับนี่ตัวนี้ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า จำไม่ได้แล้วตัวไหนก็ไม่รู้นะครับอ่ะช่างมันเถอะนะฮะตามนั้นนะครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นระบบตัวเกมเพียงนิดหน่อยนะครับที่มันเปิดมาให้นะตอนนี้เนี่ยยังมีล็อกอยู่ด้วยนะครับเห็นไหมฮะยังมีล็อกอยู่นะเนี่ยครับยังมี arena มีอีเวนต์นะครับที่ยังล็อกอยู่นะก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็มีเนี่ยฮะช้อปปิ้งนะครับผมสำหรับสายเติมแล้วเข้ามาดูได้นะครับมีรับของฟรีด้วยนะ นะครับมันจะมีแจกอยู่นะครับยังไงก็ลองเข้ามาดูก็แล้วกันนะครับ เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันใหม่นะครับสำหรับเกมนี้ใครสนใจก็โหลดได้เลยนะลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับตัวเกมยังไม่มีบน store ไทยนะครับแล้วก็ภาษาไทยไม่มีแล้วนะครับผมไม่รู้หายไปไหนตอนช่วง closed beta เนี่ย เคยเปิดบน store ไทยแล้วก็ให้เล่นด้วยนะครับตอนนี้หายไปแล้วนะครับตามนั้นนะฮะไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับไปละสวัสดีทุกคนจ้า